ในปี 2029 นี้วงการยุทโธปกรณ์ของประเทศไทยได้สั่นสะเทือนอีกครั้งกับการเปิดตัวอาวุธปืนรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า FAUJI 2029 ปืนยุทธวิธีที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยวิศวกรไทยเพื่อยกระดับศักยภาพของกองทัพให้ก้าวทันมาตรฐานโลกอาวุธรุ่นนี้ไม่ได้มาเพียงแค่เปลี่ยนแปลงแต่ยังพร้อมเขย่าบัลลังก์เทคโนโลยีอาวุธสมัยใหม่ระดับสากลจนหลายชาติทั่วโลกต้องหันมามองด้วยความตื่นตะลึง วิศวกรรมไทยสู่มาตรฐานระดับโลก FAUJI 2029 ถูกออกแบบและผลิตโดยวิศวกรยุทโธปกรณ์ของไทยที่มีความเชี่ยวชาญสูง โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างปืนที่มีพลังทำลายสูงความแม่นยำเยี่ยมและใช้งานได้ดีในทุกสภาพแวดล้อมการใช้เทคโนโลยีการผลิตด้วยเครื่อง CNC ที่มีความละเอียดสูงทำให้ทุกชิ้นส่วนมีคุณภาพระดับเดียวกับปืนชั้นนำจากยุโรปและอเมริกา นอกจากนี้ยังมีการนำวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่งมาใช้เช่นไทเทเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้ปืนมีน้ำหนักเบาแต่คงทนต่อแรงกระแทกและการใช้งานหนักเป็นเวลานาน พลังทำลายที่น่าเกรงขาม จุดเด่นของ FAUJI 2029 คือระบบยิงกระสุนแบบแรงดันสูง High Pressure Kinetic System ซึ่งสามารถยิงกระสุนด้วยแรงขับเคลื่อนที่เร็วกว่าเสียงถึง 3 เท่าทำให้ทะลุเกราะระดับ 4 ได้อย่างง่ายดายระยะยิงที่แม่นยำสูงสุดอยู่ที่ 1,200 เมตร ซึ่งถือว่ายาวไกลและแม่นยำที่สุดในบรรดาปืนพกอัตโนมัติระดับเดียวกัน กระสุนที่ใช้เป็นรุ่นใหม่ 5 8 mm Hypercore Rounds ซึ่งออกแบบมาสำหรับทะลวงเกราะเหล็กและสิ่งปลูกสร้างบางประเภทนอกจากนี้ยังสามารถเปลี่ยนโหมดกระสุนได้ถึง 3 แบบได้แก่กระสุนธรรมดากระสุนเจาะเกราะและกระสุนแรงสั่นสะเทือนสูง ระบบควบคุมอัจฉริยะ FAUJI 2029 ไม่ใช่แค่ปืนธรรมดาแต่เป็นอาวุธอัจฉริยะที่มาพร้อมกับระบบ Smart Scope 3 กล้องเล็งอัจฉริยะที่มี AI วิเคราะห์ทิศทางลมความเร็วเป้าหมายและระยะห่างโดยอัตโนมัติก่อนแนะนำจุดยิงที่แม่นยำที่สุดให้กับผู้ใช้งาน ผู้ใช้งานสามารถเชื่อมต่อกล้องกับสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์เสริมเพื่อเก็บข้อมูลหรือสั่งยิงจากระยะไกลได้ผ่านสัญญาณเข้ารหัสขั้นสูงเพิ่มขีดความสามารถในปฏิบัติการพิเศษและสถานการณ์ฉุกเฉิน ความทนทานและความคล่องตัว ด้วยการออกแบบให้รองรับทุกสภาพอากาศ FAUJI 2029 ผ่านการทดสอบภาคสนามกว่า 500 ชั่วโมงในสภาพฝนตกหนักทะเลทรายและป่าดิบชื้นโดยไม่พบปัญหาในการใช้งานแม้แต่ครั้งเดียว น้ำหนักรวมเพียง 3.6 กิโลกรัมทำให้สามารถพกพาและใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วมีระบบลดแรงถีบ Recoil Dampening System ที่ทำให้ผู้ใช้สามารถยิงต่อเนื่องได้โดยไม่เสียความแม่นยำเหมาะสำหรับการปฏิบัติภารกิจทั้งในและนอกเมือง เทคโนโลยีป้องกันขั้นสูง หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ FAUJI 2029 แตกต่างคือระบบป้องกันการแฮ็กและการสั่งยิงผิดพลาดโดยอาวุธจะเชื่อมต่อกับลายนิ้วมือและระบบสแกนใบหน้าของเจ้าของเท่านั้นหากบุคคลอื่นพยายามใช้งานปืนจะเข้าสู่โหมดล็อกทันทีและส่งสัญญาณแจ้งเตือนไปยังหน่วยควบคุม เทคโนโลยีนี้ถูกพัฒนาเพื่อลดปัญหาอาวุธหลุดรั่วไหลและเสริมความปลอดภัยในภารกิจที่ต้องใช้ความลับสูง การตอบรับจากนานาชาติ หลังจากการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ FAUJI 2029 ที่งานนิทรรศการยุทโธปกรณ์ระดับโลกณกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีประเทศต่างๆเช่นอินโดนีเซียเวียดนามและฟิลิปปินส์ต่างแสดงความสนใจและส่งคณะผู้แทนเพื่อศึกษารายละเอียดและเจรจาสั่งซื้อเบื้องต้น นักวิเคราะห์ด้านอาวุธสากลระบุว่า FAUJI 2029 คือหนึ่งในปืนที่คุ้มค่าต่อการลงทุนที่สุดในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาด้วยราคาที่ไม่สูงเกินไปแต่ประสิทธิภาพเทียบเท่าอาวุธของประเทศมหาอำนาจ ภารกิจใหม่ของกองทัพไทย ปืน FAUJI 2029 ถูกกำหนดให้เป็นอาวุธประจำกายหลักของหน่วยรบพิเศษและทหารพรานในพื้นที่ชายแดนเพื่อเสริมความพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบการฝึกอบรมใช้งานและการซ่อมบำรุงถูกวางแผนไว้อย่างเป็นระบบและจะเริ่มกระจายเข้าสู่หน่วยปฏิบัติการจริงในช่วงกลางปี 2030 FAUJI 2029 ไม่ใช่แค่ปืนอีกกระบอกหนึ่งแต่มันคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าในด้านวิทยาการทหารของประเทศไทย ความร่วมมือระหว่างภาครัฐวิศวกรและนักพัฒนาอาวุธทำให้เราสามารถผลิตอาวุธยุทโธภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพสูงและเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ หากแนวโน้มนี้ยังคงเดินหน้าอย่างมั่นคงวันหนึ่งประเทศไทยอาจไม่เพียงเป็นผู้ใช้งานแต่จะเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมอาวุธของภูมิภาคและระดับโลกในอนาคต ภารกิจใหม่ของกองทัพไทย ปืน FAUJI 2029 ถูกกำหนดให้เป็นอาวุธประจำกายหลักของหน่วยรบพิเศษและทหารพรานในพื้นที่ชายแดนเพื่อเสริมความพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบการฝึกอบรมใช้งานและการซ่อมบำรุงถูกวางแผนไว้อย่างเป็นระบบและจะเริ่มกระจายเข้าสู่หน่วยปฏิบัติการจริงในช่วงกลางปี 2030 FAUJI 2029 ไม่ใช่แค่ปืนอีกกระบอกหนึ่งแต่มันคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าในด้านวิทยาการทหารของประเทศไทย ความร่วมมือระหว่างภาครัฐวิศวกรและนักพัฒนาอาวุธทำให้เราสามารถผลิตอาวุธยุทโธภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพสูงและเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ หากแนวโน้มนี้ยังคงเดินหน้าอย่างมั่นคงวันหนึ่งประเทศไทยอาจไม่เพียงเป็นผู้ใช้งานแต่จะเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมอาวุธของภูมิภาคและระดับโลกในอนาคต